นิ่งแล้ว เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ ชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาทและถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระราชทานถ้วยรางวัลในประเภท สามสิบฝีพายประเภทกอง
คู่นี้เคยชิงกันที่ บ้านหัวหน้าขนทองครับ จังหวัดพิษณุโลกมาดูที่ว่าวันนี้เอาเอา
มาแล้ว
ออกมาแล้วพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติจะไม่ล่าช้าเกินไปครับเป็นการพายชิงที่หนึ่งหรือว่าประเภทก่อร่องน้ำแดงเหลือสามสิบพิพายมีคำนำหน้าว่าจะแม่จันที่มาพรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงชาละวันสิงห์ลีโอบอกว่าเร็วเราร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงขึ้นมาบอกไม่โกสังไม่โกตีไม่โกมีพายบวกพายเบียดพายเสียดในเส้นแรกกับน้ำกันอยู่ใจร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมาจากพิจิตรใส่เสื้อแดงรีโอรีโอรีโอเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่จันที่มาพรใครดีใครอยู่
แล้วสี่ร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าใครดีใครอยู่ใครบนใครไปครับบอกน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าชาละวันสิงห์ลีโอจะนำลำดูคุณนำที่พันธิพิลบอกว่าจะพายแรงแซงอีกเริ่มปลอดภัยเมื่อในนามของเจ้าแม่เจ้ามาพันธิมาพรบอกว่ายังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้จากคนต้นจะมาปาปูอยู่ไม่ได้เพราะจะเจอที่ไปแข่งขันกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าในนามของชาละวันชาละวันชาละวันจะก่อนได้จะแซงจะแซงจะแซงได้หรือไม่ได้
แสงได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ชาละวันสิงห์ลีโอคุณสติพิโรต้องหนีให้การสนับสนุนไล่บทไล่เบียดไล่เสียไล่สีไล่ตีไล่ยับไล่ฟันไล่ดูดไล่กระซวกขึ้นมาในนามของเจ้าแม่จันทิมาพรจากจังหวัดสุพรรณบุรีเมืองปัญหาบุรีตอนนี้ไล่บทไล่เบียดไล่เสียไล่สีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้ตีน้ำกันดูที่ดาวมาเพื่อถึงตลบหมดน้ำดูแท้ไม่ยอมวางแท้ไม่รู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าเพราะตอนนี้ชาละวันสิงห์ลีโอไล่บี้จันทิมาพรขึ้นมาแล้วจันทิมาพรหนีเล็กน้อย
ได้หรือไม่ได้จะหนีรอดปลอดภัยไม่จันทิมาพรอยู่ในร่องน้ำสิงห์เงินจะหนีชาละวันสิงห์ลีโอสามได้ไหมคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภทเล็กขอครับคู่นี้จะเบียดเบียดเบียดบี้เบียดบี้สูสีกันมาอยู่ยังไม่รู้ว่าใครนำไปยังไม่มีใครนำขาดครับชาละวันสิงห์ลีโอสามก็พยายามจะหนีแต่จันทิมาพรมาว่าหนีไม่ได้
สุดท้ายเอารู้เจ้าแม่จันทิมาพรจะทำหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดหมดขึ้นมาเต็มที่หรือว่าชาละวันชาละวันสิงห์ลีโอสามมันไม่ดีแล้วจันทิมารู้ดีรู้ดีรู้ดีหายใจลงต้นคอไปเลย
ยี่สิบเมตรสุดท้ายใครอยู่ใครไปนะเว้ยตอนนี้ชาละวัน ชาละวัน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 
โอ้เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
โอ้โห อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วครับพี่น้อง รอผลการตัดสินโดยนาวาโทไพฑูรย์บุญแช่มดาบพนมผู้ละหง และทีมงานสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย ครับรอผลการตัดสิน โดยสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยสักครู่ ยังไม่ออก <laughs> โอ้ยเป็นตานักใจพี่น้อง
ใจเย็นๆครับพี่น้องชาวเรือครับ
ใจ
โดยการนำโดยมีพ่อกำนันบุญมีแก้วกำพลท่านนายกนิมิตแก้วกำพลครับล่องน้ำแดง กับล่องน้ำเงินที่พายกันไปแล้วยังตัดสินไม่ได้
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการตัดสินให้เรือร่องน้ำ
น้ำ แดง ชาละวันสิงห์ลีโอสามจากจังหวัดพิจิตรครับ
ชนะฝ่ายชนะ
นิด เดียว
โอ้โหชนะไปสามเชื้อโรคครับพี่น้อง
ครับชนะเรือจากสุพรรณบุรี
โอ้
โรงงานไฟฟ้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับโดยมีเสียเดชาควบคุมโดยเสียโก้
ใช่เป็นการชิงชนะเลิศชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาทถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ล่องน้ำแดง
พระมหากษัตริย์นักพัฒนา
ล่องน้ำแดงเจ้าแม่จันทิมาพร จากจังหวัดสุพรรณบุรีครับโรงงานไฟฟ้าจังหวัดสุพรรณ
และงานนี้ งานใหญ่ขนาดนี้ขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพขอบคุณที่ไม่ดื่มเหล้าและไม่สูบบุหรี่ครับออกมาแล้ว
เราสุดท้ายไปเมื่อร่องน้ำแดงเรือดีมีคำกำลังจะเป็นจันทิมาพรจะร่องน้ำแดงพายกับเรือจะชาละวันสิงห์ลีโอสามมีร่องน้ำเงินต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครเมื่อใส่เสื้อสีคล้ายกันร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะแม่จันทิมาพรพายแดงจะแซงนี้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 แต่ว่าในเมื่อชาละวันบอกกลับไปปล่อยชวนทิ้งตลอดทะเลาะไม่เลิกไปหมดไม่เปลี่ยนไม่เสียเลยแลกขึ้นมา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 ชาละวันจะแซงได้หรือไม่ได้
แล้วบอกว่าชาละวันล่องน้ำล่องน้ำแล้วกันล่องน้ำอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางบนที่ว่าต่างคนต่างพายต่างคนต่างต่างคนบนต่างคนบนมาจะมีตัวช่วยจะมีคำตอบสุดท้ายว่าในนามของเรือดีมีคำว่าแม่จันทิมาบอลบอกให้หนุ่มหน้าบอลคนสุพรรณบุรีเจอกับไอ้หนุ่มหน้าบอลในนามของเรือพิจิตรต่างคนต่างซัดสบายน้ำมาอยู่ใจใจเป็นฟองบนก็ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำว่าแม่จัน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 
แม่จันจ๋าแม่จันเอ๋ยจะอยู่ได้ตลอดปลอดภัยได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้พ่อชาละวันพ่อจะชูยักษ์ตอนนี้หลีแบบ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 ขึ้นมาตีปุ่มที่เบียดที่เบียดที่เบียดขึ้นมาเลยชาละวันสีโอต่างคนต่างอันต่างคนต่างมัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างมีตีน้ำกันดูกีตาร์ไปพ่อมองท่านไม่ออกมาท่านไม่รู้ว่าใครเป็นมือเป็นจ่าเพราะว่าตอนนี้ชาละวันหนีนำหน้ามาได้เลยแม่จันที่มาพรตามอ่อนตามอ่อนตามกอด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 
แล้วจะกองได้แสงได้หรือไม่ได้นี่เจ้าแม่จันทิมาพรว่าการนำโดยโรงไฟฟ้าเดชาจังหวัดสุพรรณบุรีเจอกับชาละวันสิงห์ลีโอสามเรือคุณสติที่เราฟังทีบอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะกูเกดูดีกูเกดูดีจะกูจะกูเกจะแจกใจไม่ได้ ห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาลุยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไฟจะไหม้ไม่ไหม้ไฟจะไหม้ไม่ไหม้เอาลุยเจ้าแม่จันทิมาพรบอกกับปี้ขึ้นมาจะตามทำให้ชาละวันชาละวันจะตกไม่หมด
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันพ่อชาละวันตอนนี้เริ่มจะหนีแต่ว่าตอนนี้เริ่มปลอดภัยได้ได้จันตอนนี้ฮุบโซ่เลย
โอ้ยชาละวันเอาแล้วชาละวันชาละวัน
โอ้ ท่านผู้ชมที่เคารพ ครับ ว่าแล้วกรรมการสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยพลเรือเอกนิพนธ์จักรสุรินทร์นายกสมาคมเรือพาย เรือตรีธนรงค์เจริญรัตน์ส่งผู้พันไปภูมิบุญแช่มดาวพนมผู้ละหงให้คำตัดสินอย่างเป็นทางการว่า เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เจ้าแม่จันทิมาพรร่องน้ำแดง ผู้จัดการเรือสองลำครับขอเชิญที่กองบริการ แล้วกรรมการผู้ตัดสินจากสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยชูมือให้ชาละวันสิงห์ลีโอล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โห
ชาละวันครับแน่นอน
ครับ
อัดไปเลยห้าหมื่นบาทครับในขณะนี้ จากพ่อกำนัน